สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับผม fullmag นะครับ แล้วก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะครับว่า จะไปขอใบป3ปืนลูกกรดขนาด.22นะครับ ก็สอบถามเข้ามานะครับว่าเจ้าปืนลูกกรดนั้น ขอยากไหมนะครับซึ่งผมเองก็ตอบไปนะครับว่าเป็นบางพื้นที่นะครับ คือนโยบายบางพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการขอใบอนุญาตซื้ออาวุธปืนนะครับ จะให้ง่ายไปก็จะกลายเป็นหละหลวมนะครับ ก็จะมีขั้นตอนของการกลั่นกรองตรวจสอบนะครับบุคคลที่มีวุฒิภาวะนะครับเหมาะสมนะครับและก็สมควรที่จะมีอาวุธปืนได้นะครับ ก็เพราะว่าอาวุธปืนเป็นอาวุธโดยสภาพนะครับสามารถประหัตประหารชีวิตคนให้ตายได้ ภายในทันทีทันใดนะครับ จึงมีข้อกำหนดกฎหมายออกมาอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็กฎหมายอาวุธปืนนะครับมีไว้เพื่อปรามคนที่มีปืนนะครับไม่มีไว้เพื่อเอาใจคนที่มีปืนนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ก็เป็นปืนกล็อกนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกันกับเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับเพียงแต่แค่จะนำมาประกอบฉากไว้นะให้ดูเป็นการ พอสมควรนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาครับตามที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับว่า จะไปขอใบประสานขนาด.22แบบลูกกรดนะครับแบบเป็นกระสุนลูกกรด.22นะครับ แล้วก็ มีความแปลกใจว่าถ้าขอใบป3แบบลูกกรด.22แล้ว สามารถไปซื้อปืนขนาด.17ได้ไหมนะครับเพราะว่า.17ก็เป็นลูกกรดเหมือนกันชนวนริมเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ตอบเลยนะครับว่าไม่ได้นะครับเพราะว่า.17นะฮะก็เป็นกระสุนคนละขนาดกันกับ.22นะครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้แรงกว่า.22นะครับก็สามารถนำใบป3ขนาด.22นะครับไปซื้อเป็นปืนขนาด.22 MAGNUM ได้นะครับ ซึ่งในการขอใบอนุญาตป3นะครับเพื่อขอซื้อปืนยาวลูกกรดนะครับก็เพียงระบุเพียงแค่ว่า ปืนเดี่ยวยาวลูกกรดขนาด.22นะครับ ไม่ต้องระบุคำว่า LR หรือ MAGNUM เข้าไปนะครับเพราะว่าใบป3ประเภทนี้นะครับสามารถซื้อปืนยาว ไม่ว่าจะเป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับแบบ คานเหวี่ยงนะครับแบบลูกเลื่อนนะครับ หรือจะเป็นแบบ ปั๊มนะฮะแบบปั๊มทีละนัดทีละนัดนะฮะก็เคยมีเข้ามาขายในบ้านเรานะครับสามารถซื้อได้ทั้ง2ขนาดนะครับเพราะว่า กระสุนทั้ง2ขนาดนี้เป็นกระสุนขนาดเดียวกันนะครับ เพราะว่าสามารถซื้อได้ทั้ง2ขนาดนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็.22 MAGNUM นะครับแล้วก็.22 LR นะครับ สมมติว่าเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะได้กระสุนที่มีความรุนแรงขึ้นนะครับ ก็สามารถไปซื้อขนาด.22 MAGNUM ได้เลยนะครับ มีราคาค่อนข้างที่จะแพงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวปืนก็มีราคาค่อนข้างที่จะแพงขึ้นกว่าปืน.22 LR นะครับพอสมควรนะครับ แล้วก็ด้วยราคาที่แพงของกระสุนนะครับก็ จะได้ความเร็วสูงขึ้นมากพอสมควรนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างเช่นกระสุน.22 MAGNUM ยี่ห้อนี้กล่องนี้นะครับที่น้ำหนัก40 เกรนนะครับ ก็ถ้ายิงจากปืนยาวนะครับก็จะได้ความเร็วถึง 1,875 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น กระสุน.22 LR นะครับแบบสเปคมาตรฐานทั่วไปนะครับ ถ้ายิงจากปืนยาวก็จะได้ความเร็วเพียงแค่ พันเศษๆนะครับ ซึ่งยี่ห้อนี้ไม่ระบุนะครับไม่ระบุความเร็วไว้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็ ต้องขอทักท้วงเพื่อนๆอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่า กระสุนปืนยาวลูกกรดขนาด.22 ก็จริงนะครับ แต่ไม่สามารถไปซื้อหรือรับโอนปืนขนาด.22 Hornet ได้นะครับ เพราะว่า.22 Hornet นั้นเป็นกระสุนชนวนกลางนะครับแต่มีหน้าตัด.22 เหมือนกันนะครับไม่ได้นะครับต้องเป็นชนวนริมนะครับหรือลูกกรดตามภาษาราชการบ้านเรานะครับ แล้วก็เราก็มาดูกระสุนตัวอย่างกันนะครับว่าเจ้า.22 นะฮะ มันจะมีความแตกต่างกับกระสุน.22 LR ทั่วไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่ง ก็จะว่าเป็นกระสุนที่ มีความเร็วสูงนะครับ ถือว่าดูเดือดเลือดพล่านพอสมควรนะครับ ถ้าคำว่า MAGNUM นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรพิเศษก็คงจะไม่มีคำว่า MAGNUM นะครับ ก็คงจะมีอะไรที่พิเศษในตัวเองนะครับ เป็นกระสุนที่มีความเร็วสูงมากนะครับถ้าจะเอ่ยว่าเร็ว ถ้ายิงจากปืนสั้นนะครับก็คงจะ ใกล้เคียงกับระดับ ขนาด357นะฮะ38ซูเปอร์เลยนะครับ ด้วย หัวกระสุนที่น้ำหนัก40 เกรนนะครับหรือบางรุ่นอาจจะเป็น30 เกรนนะก็วิ่งได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ พงบาดแผลก็ค่อนข้างที่จะน่าหวาดกลัวนะครับ แล้วก็ปืน.22 MAGNUM นะครับก็สามารถก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อปืน.22 MAGNUM นะครับแต่เพียงแค่ ถ้ารองรับราคากระสุนไหวก็ เอื้อมถึงก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็รายการถัดมานะครับก็เป็นกระสุน.22 LR นะครับนี่ก็เป็น CCI เหมือนกันนะครับ CCI เหมือนกันนะครับนี่ผมกำลัง วันนี้ผมกำลังจะสื่อถึงเพื่อนๆนะครับที่จะซื้อปืนลูกกรดสักกระบอกนึงนะครับก็อยากให้นึกถึงความคุ้มค่านะครับ ความเหมาะสมของตัวเองครับที่จะนำมาใช้งานนะครับ บางคนก็มีปืนลูกกรด.22 LR อยู่หลายกระบอกแล้วนะครับก็จะซื้อ.22 MAGNUM สักกระบอกหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่อยากจะคาดหวังไปเอาปืนชนวนกลางนะครับอย่างเช่นพวก.223 นะครับก็ MAGNUM ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แล้วก็เจ้าพวก.17นั้นผมจะไม่ขอเอ่ยถึงนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมี อยากจะซื้อปืนลูกกรดนะครับถ้าเกิดอยากตัดสินใจแล้วนะครับถ้าเกิด เอารุ่นที่เป็น LR นะครับก็สามารถเพิ่มความแรงของกระสุนนะครับ ได้ด้วยกระสุน Stinger นะครับก็ถือว่า Stinger นั้นถ้าเกิดยิงจากปืนยาวนั้นก็ได้ความเร็วสูงพอสมควรนะครับ 1,640 นะครับ กับ 1,875 นะครับ แต่ยังไงแล้ว.22 MAGNUM นั้นก็ให้ความแรง ให้ขีปนาวิถีกระสุนที่แรงกว่าอยู่ดีนะครับ ไม่ต้องไปเทียบกันเลยนะฮะเพียงแค่ใช้ ใกล้เคียงน้องๆ.22 MAGNUM ก็พอแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใช้ปืนใช้ลูก Stinger นะครับ ราคานี่ก็สูงตามสเปคนะฮะ ราคาต่ำนะฮะราคากลางราคาสูงนะครับเพื่อนๆครับ ก็พิจารณาเอาถึงความเหมาะสมนะครับความลงตัวของแต่ละผู้ที่ใช้นะครับ ก็ อยู่ที่เหตุผลของแต่ละคนนะครับอาจจะไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะฮะก็เอาตามความพึงพอใจของตัวเองนะครับเดี๋ยวไปเชื่อผมแล้วบอกว่าเอ้ยซื้อมาแล้วมันไม่ถูกใจเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่อีกกระบอกนึงก็จะกลายเป็นภาระอีกนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากการแนะนำของผม ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอให้นำไปประยุกต์ใช้นำมาคิดนะทบทวนไตร่ตรองดีนะครับปืนก็ไม่ได้กระบอกถูกนะฮะแล้วก็กว่าจะซื้อได้ก็ยากเย็นแสนเข็ญพอสมควรนะฮะก็อยากให้พิจารณาเอานะครับเพื่อนๆครับ.22 MAGNUM หรือ.22 LR ก็สุดแท้แต่ ผู้ที่จะซื้อนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ และคลิปหน้าจะมีอะไรกันต่อก็ อย่าลืมติดตามกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ